3 2 1 สวัสดีครับ พระแท้ดูแลคุณนะครับ นี่คือพระสมเด็จฐานสิงห์นะครับ พิมพ์หูบายศรี ของหลวงปู่โต๊ะ อินทสุวัณโณนะครับ วัดประดู่ฉิมพี จังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับ พระสมเด็จรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างในปีพ.ศ. 2514 นะครับ ด้านหลังองค์พระจะเป็นยันเถาะนะครับ ว่ากันว่านะครับ พระสมเด็จรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างไม่เกิน 1,000 องค์นะครับ ถือเป็นพระสมเด็จอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ของหลวงปู่โต๊ะที่หายากนะครับ พระสมเด็จฐานสิงห์พิมพ์หูบายศรี ปี 2514